หยิบมาม่ามาทุกคน เอาปากกาขีดขีดขีดแล้วทำไมต่อ เอากระดาษมาแปะลงไป เฮ้ย ทุกคนมันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย มาม่าสามารถเขียนให้เป็นภาษาจีนได้ เฮ้ย เราต้องไปทดลองกันแล้วงี้ ไปทุกคนลุย
โอเค แล้ววันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นี้นะครับทุกคน มันมีคลิปคลิปหนึ่งครับ อ่า ถ้าเราใช้ปากกาเนี่ยนะฮะไปเขียนกับมาม่านะครับ แล้ววางลงไปในกระดาษเปล่าเนี่ย มันจะกลายเป็นภาษาจีนเว้ยทุกคน เดี๋ยวไปดูกันครับ เละอืมกินก่อน เป็นภาษาจีนเรียบร้อยนะฮะทุกคน เป็นภาษาจีนเรียบร้อยนะครับผม สวยงามมากครับ สวยงามมาก